สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศ พี่น้องที่ไปสู่การสู่งานต่างประเทศ พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านสู่คนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าทางช่องวาริน พาแซบ channel พี่น้อง ก็ฝากหน่อยเด้อครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเด้อครับ เอา มื้อนี้ผมก็ได้เมนูส้มแจ่วแม่น้อง พี่น้อง เมนูส้มแจ่วม่วง แจ่วพริกน้ำปลาพี่น้อง อันนี้บักกอกน้ำพี่น้อง บักกอกน้ำ มีแจ่ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่บุ พริกเกลือนำ เอา ก่อนสิลงมือ บ่ว่าสิเป็นภาพหรือวาจาใดที่ลงไปบ่ถูกบ่ควร ก็ขอโทษขออภัยพี่อภัยน้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เอา มาแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้อง เมนูส้มแจ่ว เมนูส้มแจ่ว ท่านกำลังง่วงเหงาหาวนอน มาพี่น้อง ส่วงวะนำกัน มื้อนี้ก็ซนอยู่ฮ่มไผ่พี่น้อง แดดจ้ามื้อนี้ หาหม่องซนยาก อยู่ฮ่มไผ่คือเก่าล่ะพี่น้อง ขอครับพี่น้อง คักๆพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ไปสู่การสู่งานอยู่เมืองนอก แก้เมื่อย แก้เมื่อยพี่น้อง โอ้ บ่แม่นส้มปี๊ดพี่น้อง อันนี้ส้ม ส้มๆ มันๆจักหน่อย บ่คือบักม่วงน้ำดอกไม้ บักม่วงน้ำดอกไม้ส้มปี๊ดเลยพี่น้อง อันนี้บักม่วงอิหยังสามฤดูพุ้นนะ กับพริกเกลือเข้ากันนะพี่น้อง ลองบักกอกน้ำกันนะพี่น้อง ไปเบิ่ง ใส่กับ <coughs> พริกเกลือก่อนนะพี่น้อง เกลือก็มันจนลุบุ่มเลยพี่น้อง โอ้ บักกอกน้ำผสมบ่ค่อยพี่น้อง ลองกับแจ่วนี่กันนะ เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า มาเด้อพี่น้อง ผู้กำลังเฮ็ดการเฮ็ดงาน กำลังง่วง กำลังมาแก้ง่วงนำกันนะพี่น้อง ยามกินก็แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่า <coughs> ยามเข้าห้องน้ำก็สิลำบากจักหน่อย โอ้ย โอ้ โอ้ คักคักพี่น้อง โอ้ คักคักพี่น้อง มา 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 สองหน่วยบักใหญ่เบิดอีกบ่พี่น้องมึง เออ ขอพาพี่น้อง เบิดอีกบ่มื้อนี้ สองหน่วยใหญ่ๆ เอาแบบบ่สับเลยนะพี่น้อง อีกจัก 2 ชั่วโมงรู้กันพี่น้อง จมแล้วพี่น้องบัด เอ้ย คักพี่น้อง ตกน้ำแล้วพี่น้อง เอา พี่น้อง ก็เอาเป็นว่าหมด บักม่วงสองหน่วยใหญ่ บักกอกน้ำสามหน่วยพี่น้อง แซ่บครบรส เทิงเผ็ดแต่บ่ฮ้อนปานใด อากาศดีๆ ใต้ฮ่มไผ่พี่น้อง ลมวีวี ใบไผ่ปลิวพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องอีกครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ